ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนาๆด้วยนะครับก็เนื่องจากมีน้องที่รู้จักกันนี่แหละครับเขาชวนผมมาตกกุ้งแม่น้ำนะน้องมันก็เป็นไตประจำอยู่ที่แพรี่แคมปิ้ง fishing อยุธยานี่แหละก็คือที่ชวนผมมาเนี่ยก็คือให้มาช่วยกันตกกุ้งนะครับเพราะว่ามีลูกค้าที่มาพักที่แพเนี่ยเขาอยากกินกุ้งแม่น้ำนะพูดง่ายๆคือลูกค้าก็รอซื้อนะครับตกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับนี่ครับน้องมันก็ชื่อเอ็มนะครับหรือจะเรียกว่าไตเอ็มแพรี่ก็ได้นะครับกว่าจะได้ลงกว่าจะได้ตกหลักแรกนะครับก็ปาเข้าไป 11 โมงกว่าแล้วนะยังดีนะครับที่ว่าแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่พายุเข้านะก็อาจจะนั่งตกกันได้แบบว่าโอเคหน่อยนะครับก็คือไม่ร้อนอ่ะแต่อุปสรรคก็คือน้ำมันค่อนข้างที่จะไหลแรงนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็คือไม่เหมาะกับการตกน้ำแรงเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยก็จะถนัดแบบว่าตกน้ำเบาๆน้ำไม่เอื่อยซะมากกว่านะบอกตามตรงนะครับผมได้เตรียมใจตั้งแต่ก้าวขาลงเรือมาแล้วล่ะ
ย้อนมา มาแล้ว
นั่งได้แป๊บเดียวนะครับกุ้งตัวแรกก็มาแล้วนะคันเบ็ดของน้องมันค่อนข้างที่จะดีนะครับก็คือสังเกตจากปลายคันอย่างเดียวนะครับถ้าตกน้ำแรงแบบนี้นี่ก็จะเป็นเหยื่อที่ใช้ตกนะครับน้องมันเป็นคนทำนะครับก็จะเป็นโบโลน่านะครับหมักหัวเชื้ออะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ผมก็ตกแบบชิ่งหน้าตะกั่วล่างแบบนี้นะครับก็ล่อมัน20 กรัมไปเลยนะเพราะว่าน้ำแรงนะผมก็ไปไม่เป็นเลยนะน้ำแรงแบบนี้ก็คือตกแบบวัดดวงเลยอะจะให้มานั่งจ้องปลายคันเหมือนน้องมันก็คงทำไม่ได้นะครับเพราะว่าคันเบ็ดของผมมันค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะและอีกอย่างก็คือทุ่นอากาศที่ผมใส่มาเนี่ยก็คือดูอาการไม่ได้เช่นกัน เผลอแป๊บเดียวมันยกขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแล้วแต่ว่าตัวนี้ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอกินได้ใส่มาม่าได้อยู่แล้วต่อมาก็ตามมาด้วยนะครับไอ้นี่เป็นปลาสังกะวาดนะครับตัวนี้ไม่ใช่เป้าหมายนะครับเดี๋ยวก็ต้องปล่อยมันไปนะต่อมาก็ทำการย้ายหมายนะครับก็มาลองดูหมายนี้บ้างเนี่ยด้วยความที่น้ำมันแรงนะครับลองสังเกตที่ทุ่นอากาศของผมนะมันจะชี้ไปข้างหน้าตลอดเลยนะครับก็คือมันจะดูอาการยากมากอ่ะหรือว่าไม่มีอาการเลยนะเวลากุ้งมันกินเนี่ยผมก็กำลังนั่งจ้องอยู่นะครับนู่นพวกยกแล้วนะครับดูซิว่าจะตัวใหญ่ไหม
8 ขีดอ่ะต้องมีอ่ะบอกเลย โอ้กินระยะนู้นเลยครับผม
บริการเก็บครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย เออ เย็นแบบปกติเลย ใช่ปะน่ะ โตไหมเนี่ย
เย้มาอีกแล้ว เปิด เฮ้ยจะติดต่อกันเลยเหรอลูก ไปดีวะพี่
มาอีกแล้ว ยังไง
อุ้ย กามอีกแล้ว
<laughs>
มานี่ครับ
เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนึง
นิดนึงนิดนึง
น้ำมันแรงจัดบางทีจังหวะมันดึง ไอ้แบบนี้มันใช้ไม่ได้ แล้วก็จังหวะนี้นะครับเหมือนสายมันจะพันกันนะครับผมก็ยกหลบให้นะนู่นมาอีกแล้วนะครับนู่นตึงๆมาเลยอ่ะ
ครับ ตึง ใหญ่พี่ตองใหญ่แล้วใหญ่จริง
ผมนึกในใจเอ็มมันพาผมมาเชือดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวันนี้ไอ้เราก็ได้แต่นั่งมองมันตาปิบๆนะครับทำอะไรไม่ได้จริงๆชั่วโมงนี้
มันเลยอ่ะบอกเลย เคตีไป
มาเลย หูบานเลย
อุ้ย เคอะไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย เอิญ
โอ้โห
อุ้ยเหี้ยปูกุ้งไอ้สัตว์
พันลากอะไรมาหนังตัวเองอะ
ปล่อยมันโอ้ยเย็ดคก
ปูกุ้ง
อะไรครับเนี่ยวันนี้มาแต่ไซส์ดีว่ะเอา
<laughs>
ลงบ่อไปลูกลงบ่อไป
มาเขาสักทีไอ้เหี้ยตัวแรกเลย มันต้องแบบให้กินฝังเลยมันถึงจะแดก โอ้โห
ไป
เนี่ยมาแล้ว
นู่นนู่นนู่นเขาขอถ่ายรูป
ย้ายหมายมาทางนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้นั่งตกอยู่หน้าร้านอาหารนะครับเด็กเสิร์ฟเขาเดินมาบอกว่าเจ้าของร้านเขาไม่ให้ตกนะครับที่หน้าร้านตรงนั้นก็คิดว่าไอ้ร้านอาหารตรงนั้นนะแม่งน่าจะซื้อที่ในแม่น้ำไว้นะอาจเป็นไปได้นะครับก็ไม่อยากเถียงไม่อยากมีปัญหาด้วยครับก็เลยย้ายหมายออกมาดีกว่า
เฮ้ย หมานจริงว่ะ
เนี่ยยกติดง่ายหน่อยอุ้ยเอาแล้ว นี่ครับ
ของแท้ของแท้ของแท้
ก็ย้ายหมายมาอีกครับหมายเมื่อกี้นี้ได้แค่ตัวเดียวเองนะแต่บอกได้เลยว่าหมายเนี่ยเริ่มจะเข้าทางผมแล้วแหละเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะเดินเบานะครับนี่แหละครับคือน้ำที่ผมต้องการนะก็คือน้ำไหลเอื่อยเบาๆแบบนี้ครับผมถึงจะได้ดูทุ่นอากาศได้ง่ายนะผมก็เพิ่งจะนึกได้นะครับน้ำเบาๆอย่างเงี้ยขอใช้เป็นตาเบ็ดที่เป็นเข็มดัดดีกว่านะครับก็คือตกแบบนางลอยดีกว่า
นางลอย เจี๊ยบ รับมาพิเศษ ไอ้เหี้ยแล้วตัวติดอีกเอ้า หลุดแล้ว หลุดป่ะไม่หลุด กูดูใต้ตัวแต่ละตัวเลย
ตกน้ำเบาเนี่ยดูทุ่นอากาศนี่ก็ดูอาการได้ง่ายนะครับแต่ดูสิ่งที่เป็นเนี่ยโอ้โหไม่ได้ตัวใหญ่กับเขาบ้างเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยนู่นครับแล้วก็ดูฝั่งอันนู้นนะปั่นตามมาติดๆเลยนะครับอารมณ์เหมือนจะตึงๆมาด้วยนั่นน่ะ
ไม่มาไม่ถึง ตัวเบ็ด ทิ่มกันกลีอ่ะ
ราคาผักแม่งเลยหน้ามืด โอ้โหเป็นไงเพลงเหยื่อตกกุ้ง ยู
แหมวันนี้ไต่เอ็มนี่ฮอตจริงๆนะครับอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะแล้วได้แต่ไซส์ดีๆด้วยนะครับนะ
มาไหม
นี่ไง มาแล้วเนี่ยจริงป่ะ ไง โอ้ยอยู่ได้ไง
เด็กต่อ
ไซส์ใหญ่หน่อย
ตาลอยด้วยเจ๊เก้
งามว่ะ
ตาลอย
จานกล้ามหาจาน
ดูนั่นครับพอผมเริ่มหมานหน่อยมันเอาอีกแล้วนะครับเนี่ย
เฮ้ยพี่
ไต่เอ็มนี่รีบจ้ำใหญ่เลยนะครับกลัวกลับแพไม่ทันนะครับเพราะว่าลมแรงแล้วก็คลื่นค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับเนี่ยนี่ครับก็เป็นกุ้งที่ได้นะครับตั้งแต่ประมาณ 11 โมงครับถึง 5 โมงเย็นนะเดี๋ยวไต่เอ็มก็จะเอากุ้งที่ได้เนี่ยไปขายลูกค้าที่แพนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไอ้ไว้ มีถอดเลย หมดเหลือแต่กล้าม หักเนี่ย